คือถ้าเป็นแบบจุดใหญ่ๆอันเดียวมันก็คงจะแบบว่ารกไม่พอนะคะ กับอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นวัวสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วนี่นะคะพวงกุญแจอันแรกของเรา <gasps> น่ารักมาก น้องกบ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะเราก็จะมาทำ clay keychain กันนะคะ ซึ่ง clay keychain คืออะไรนะคะ clay keychain ก็คือคล้ายๆ clay pin นั่นแหละ แต่ว่าเราจะทำเป็นแบบ สาม ดี ขึ้นมา แล้วก็ใส่เป็นพวงกุญแจนะคะ มันจะได้เหมือนแบบเป็นพวงกุญแจดินน่ารักน่ารักนั่นเอง ซึ่งวิธีทำคร่าวๆของมันเลยนะคะ ก็คือการปั้นดินนะคะ อบดินระบายสีแล้วก็เคลือบใสนั่นเอง แต่ว่าอันนี้คือเราไม่ได้ถ่ายตอนปั้นดินมาให้นะคะ เพราะว่าเวลาเราปั้นดินคือเราปั้นปั้นหยุดหยุดปั้นปั้นหยุดหยุดเพราะฉะนั้นมันจะถ่ายยากมากทุกคน เราก็เลยแบบว่าปั้นเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาอบดินระบายสีดินแล้วก็เคลือบใสดินกันนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเราก็จะมารีวิวดินให้ดูก่อนนะว่าเราปั้นเป็นตัวอะไรไปบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นน้องกบนะคะ น้องกบอบอบ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้องหมู วัวนะคะ ไก่ เห็ด แล้วก็สัตว์เกาะแพนเค้ก ซึ่งอันนี้ก็จะมีเป็นน้องแมวแล้วก็น้องหมีนะคะ น้องจำท่าบอกว่าเกาะแพนเค้กอยู่แบบนี้เลย คือตัวมันเล็กมากจริงๆอะทุกคน น้องหมีคือมีหางด้วยนะนี่ เอาละค่ะทุกคนก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนการอบดินนะคะ คือจะทำ clay keychain มันจะต้องแบบว่ามีอะไหล่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม นี่เลยนะคะก็จะเป็นสกรู ซึ่งไอตัวสกรูนี้นะคะ ก็จะเอาไว้ติดกับตัวดินปั้นของเรา เพื่อที่จะแบบว่าเอาไปเชื่อมกับตัวพวงกุญแจเนาะ อืม จะบอกว่าอุปกรณ์อะไหล่ทุกชิ้นที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ ก็มาจากคลิปก่อนหน้านี้ก็คือคลิปแกะกล่องพัสดุนั่นเอง ใครยังไม่รู้ก็สามารถกดที่ตัว ไอ ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจเนาะ ก็จะมีสองสีนะคะ ก็คือสีเงินแล้วก็สีทอง ก่อนจะอบเนี่ยเราก็แค่ปักสกรูไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าตัวพวงกุญแจก็คือจะทำตอนหลังสุดเลยนะ เราก็เริ่มปักกันเลยนะคะ ซึ่งนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงนะ เราก็ทำมั่วๆนะคะ ด้วยการนำแบบว่าเห็นไหมมันจะมีแบบเหมือนเป็นแท่งยาวๆลงมาเหมือนเป็นแบบว่าเกลียวๆนะคะ แล้วก็ทำการปักลงไปเลยนะ ปักลงไปจนแบบว่าสุดตรงเกลียวตรงนั้นเลยนะ เสร็จแล้วเราก็ทำแบบนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ กับทุกชิ้นงานเลย เอาละค่ะ เราก็ทำเสร็จกันหมดแล้วนะ แล้วก็ไปอบกันเลยจ้า แต่ว่าก่อนที่เราจะอบนะคะ ก็ยังมีอีก step หนึ่งอยู่ก็คือการถอดร่างออกมานะคะ เราก็ทำกันแบบว่าแยกชิ้นส่วนเนอะพวกแบบสิ่งที่มันแบบคนละสีกันอะเพื่อที่ตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะได้แบบว่าเอามารวมร่างกันอีกทีนึงนะคะ คือที่เราทำอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าเราทำเพื่อที่จะให้แบบว่าเวลาระบายสีระบายง่าย ๆนะคะ สีมันจะได้ไม่เปื้อนกันเนาะ โอเค แยกเสร็จหมดแล้วนะคะ แล้วก็ไปเข้าอบกันเลยค่ะ เราก็เข้าเตาติ้งเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคลิปก็คือมีเตาอบอยู่อันเดียวเนาะ เราก็ใช้เป็นแบบว่าไฟบนล่างนะคะ แล้วก็ระยะเวลาก็สิบนาทีละกันเนาะ เสร็จแล้วนะคะ น้องก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย แต่ขอขึ้นคำเตือนไว้ก่อนเลยว่า พอเอาสกรูไปอบแล้วอะตรงเหล็กมันจะแบบร้อนมากจริงๆ ต้องแบบพักให้มันหายเย็นก่อนนะทุกคน อันนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะคะ น้องก็แข็งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้าสู่ช่วงแห่งการระบายสีกันแล้วนั่นเอง อันนี้ก็คนเห่อของใหม่นะคะ เราก็มาเริ่มจากน้องเห็ดกันก่อนเลย เราจะผสมสีออกมาเป็นแบบว่าสีเนื้ออ่อนๆเนาะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาระบายตรงเขาเรียกว่าอะไรทุกคนโคนเห็ดเหรอ ไม่รู้ว่า <laughs> มันเรียกว่าอะไรทุกคน มันคือโคนเห็ดหรือเปล่า นั่นแหละ ระบายสีตรงโคนเห็ดนะคะ เสร็จแล้วก็ผสมสีเขียวออกมานะคะ เราก็จะนำสีเขียวมาระบายบนน่องกบ ระบายให้ทั่วทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วผสมสีแบบว่าแดงส้มออกมานะคะ แล้วก็ระบายบนฝาเห็ดเหรอ ไม่รู้มันเรียกงี้หรือเปล่านะคะ ฝาเห็ดอะไรอืม ระบายแบบว่าหลายๆรอบหลายๆชั้นหน่อยนะ สีมันจะได้แบบว่าชัดๆนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บรายละเอียดด้านขอบด้วยนะ ส่วนสีแดงที่เหลือนะคะ เราก็เอามาระบายเป็นเขาเรียกว่าอะไรหงอนไก่อะ เสร็จแล้วก็เอาสีขาวนะมาแบบว่าเติมแต่งให้มันเป็นแบบลายจุดสีขาวบนเห็ดจะได้แบบว่ามีความเหมือนเห็ดมากยิ่งขึ้น อันนี้เราผสมสีเป็นแบบว่าชมพูอ่อนๆเลยนะ มาระบายตัวแบบว่าตัวหมูเนาะ นี่ สีน่ารักมาก ส่วนพวกตัวแบบสัตว์ที่มันเป็นสีขาวๆนะคะ เราก็อย่าลืมระบายสีอะคริลิกสีขาวด้วยนะ อันนี้จะเป็นหูหมูนะคะ ระบายสีชมพูอ่อนเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นหูวัวนะ ระบายเป็นสีขาว แล้วก็เติมสีชมพูด้านในนะ แบบนี้ อันนี้ทำเป็นแบบสีชมพูที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็นตัวจมูกหมูเนาะ แล้วก็สีอะคริลิกสีขาวนะคะ มาจุดเพิ่มบนเห็ด เพราะว่ามันจะได้แบบว่าดูมีอะไรอะทุกคน คือถ้าเป็นแบบจุดใหญ่ๆอันเดียวมันก็คงจะแบบว่ารกไม่พอนะคะ แล้ววันนี้ก็จะเป็นสีเขียวอ่อน เราก็จะมาระบายเป็นแบบว่าพุงน้องกบนะคะ ระบายแบบวงกลมวงกลมตรงพุงน้องอย่างนี้เลย อันนี้คือเราแก้นิดหน่อยนะคะ ตรงหูวัวคือเราเอาสีชมพูนี่มันเข้มขึ้นมาหน่อยเนาะ แล้วก็มาระบายเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร จมูกเห็ด แล้วก็สีออกส้มๆนะคะ มาระบายเป็นแบบว่าปากน้องไก่เนาะ อันนี้จะเป็นเขาน้องวัวเนาะ แล้วก็ระบายออกมาเป็นสี ออกแบบครีมครีมอ่อนๆ คือเป็นวัวก็ต้องมีลายวัวใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาร่างลายวัวกันก่อน เพราะว่าคือลายวัวเราไม่สามารถแบบด้นสดเองได้ในขณะแบบกำลังระบายสีทุกคน ไม่งั้นมันจะเละไปเลยนะคะ เราก็แบบพยายามเอาดินสอมาร่างให้แบบคล้ายๆแบบลายวัวมากที่สุดประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็นำสีอะคริลิกนะคะ มาระบายตามเส้นเลย ซึ่งเรามีวัวทั้งหมดสองตัวนะคะ เราก็จะเอาตัวหนึ่งเป็นแบบว่าสีขาวดำ original กับอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นวัวสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน ก็จะเป็นแบบว่าสีชมพูขาวเนาะแบบนี้เลย คือสีมันน่ารักมาก เหมือนสตรอเบอรี่จริงๆอะ อันนี้เราก็จุดสีน้ำตาลลงไปบนจมูกวัวนะ แล้วก็จุดสีขาวลงไปบนจมูกหมูด้วย อันนี้ก็ระบายสีลายวัวเหมือนเดิมเลย นี่จะเป็นเอ่อลายวัว original นะคะ สีขาวดำ แล้วก็อย่าลืมเก็บรายละเอียดด้วยสีอะคริลิกสีขาวนะคะ เพราะเวลาเราระบายมันอาจจะแบบเลอะได้ไงทุกคน อันนี้จะเป็นสีเนื้ออ่อนๆเลยนะคะ แล้วก็มาระบายให้ทั่วตัวแพนเค้กเลย เสร็จแล้วก็ผสมสีแบบว่าให้มันเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ แล้วก็มาระบายข้างบนแพนเค้กนะ จะได้แบบเหมือนว่าเป็นรอยกระทะอะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือน่ารักมากเลย แล้วก็ผสมสีให้มันออกเหลืองหน่อยอะ แล้วก็มาระบายตรงตัวเนยนะคะ แล้วก็ระบายตรงตัวสัตว์เกาะแพนเค้กด้วยนะ นี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลให้กับน้องหมี แล้วก็สีขาวแล้วก็มาระบายน้องแมวนะคะ คือถ้าแมวสีขาวธรรมดามันก็คงจะแบบว่าธรรมดาเกินไป เราก็เลยทำเป็นแบบว่าแมวสามสีนะคะ โดยจะมีแบบว่าสีส้ม สีน้ำตาล แล้วก็สีขาวนั่นเองค่ะ น้องหมีเราก็แบบว่าเพิ่มสีน้ำตาลอ่อนลงไป ไปว่าเป็นกลมๆตรงหน้าน้อง จะได้เป็นแบบพื้นที่ให้กับจมูกของน้องนะคะ เราก็เติมสีชมพูลงไปบนหูแมวแล้วก็หูหมีด้วยนะ ถึงแม้มันจะมองไม่ค่อยเห็นก็ตามนะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงแห่งการเคลือบ แต่ว่าปกติถ้าทำ clay pin ก็คือต้องเคลือบแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้คือถ้าเราแยกส่วนประกอบเราก็จะต้องมาติดส่วนประกอบทั้งหมดก่อนนะคะ เราก็จะต้องแบบเคลือบทั้งหมดสองครั้งนั่นเอง จิ้มลงไปแล้วก็แปะตรงเอ่อตัวน้องแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นน้องกบ ก็ต้องแปะตาน้องกบเข้าไปนะ คือมันมีปัญหาตรงที่หูน้อง คือมันแปะไม่ได้ทุกคน มันลื่นสไลเดอร์ตกลงไปตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ เราก็เลยคิดว่าเออช่างมัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปซ่อมด้วยกาวแบบว่ากาวยูฮูอีกทีละกันนะ ส่วนนี้นะคะที่เห็นอยู่ก็จะเป็น Resin ผสมกับสีอะคริลิกสีเหลือง เพื่อที่จะมาทำเป็นแบบว่าตัวเนยเยิ้มๆมาทุกคนนี่ลงบนแพนเค้กนะคะ เราก็อย่าลืมแปะก้อนเนยลงไปด้วย เสร็จแล้วก็นำไปตากแดดเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ไปตากแดดบนรถเลยทีเดียวนะคะ พิสดารมากเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นซากน้องวัวที่เห็นอยู่นะคะ คือเราก็ไม่ได้แปะหูเข้าไปเนาะ ไม่ไหวอะฝืน ต่อมานะคะก็เข้าสู่ช่วงแห่งการระบายสีวาดหน้าวาดตาน้องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้าสู่ช่วงแห่งการเคลือบแล้วนะ เราก็ทำการหยด Resin ลงไปเลยนะ แล้วก็ปาด Resin ให้เคลือบให้ทั่วเลย เสร็จแล้วก็เอา Resin นะคะมาแปะตรงตัวน้องหมีที่จะเอาไว้เกาะแพนเค้กนะ ทำเหมือนเดิมเลย นี่ก็จะเป็นน้องแมวนะ เสร็จแล้วก็นำไปตากแดดจนแห้งสนิทนะ ต่อไปเราก็จะทำการติดพวงกุญแจนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นพวงกุญแจของเรา ก็จะมีเป็นสีเงินแล้วก็สีทองนะ แล้วก็นี้จะเป็นห่วงด้วยนะ นี่จะเป็นห่วงสีทองที่เอาไว้ติดกับตัวสกรูนะคะ แล้วก็เชื่อมกับตัวพวงกุญแจ อันนี้สีเงินนะ คือถ้าพูดก็คงไม่เข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูเลยว่าทำยังไง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราก็จะทำการเขาเรียกว่าอะไรทุกคน ทำให้แบบตัวห่วงมันเพเยอออกมาเนาะ จะได้แบบว่ามีรูเอาไปเกี่ยวกับสกรู นี่น้องก็จะเพเยอแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ไปใส่ตัวสกรูเลยแบบนี้ ใส่เสร็จแล้วก็เอาพวงกุญแจของเราเนี่ยร้อยเข้าไปด้วยนะ เสร็จแล้วเอาครีมมาหนีบเพื่อให้มันแบบปิดสนิทกลับไปแบบเดิมเลยนะ เสร็จแล้วนี่นะคะพวงกุญแจอันแรกของเรา <gasps> น่ารักมาก น้องกบ คือน้องน่ารักมากทุกคนดูนี่ ส่วนชิ้นต่อๆไปนะคะ เราก็ทำการเร่งสปีดแล้วก็ คือทุกชิ้นก็ทำแบบเดียวกันหมดเลยนะคะทุกคน ส่วนนี้นะคะจะเป็นแบบว่าพวงกุญแจสีทองเนอะ ซึ่งนี้คือเหล็กมันแข็งมากทุกคน <laughs> คือมันทำยากมากจริงๆอะเนี่ยดูดิ คือตอนที่เราจะปิดให้มันสนิทคือต้องให้พ่อเราช่วยนะคะทุกคน นี่คือมือพ่อเราเอง นี่คือแบบมันต้องใช้ พลังงานอย่างมากอะอืม แต่พ่อเราก็ทำออกมาได้แบบนี้เลยนะคะทุกคน น่ารักมาก ก็จบไปแล้วนะคะกับ clay keychain ทั้งหมดที่เราทำมานะคะ ซึ่งถ้าจะมาเช็คแล้วเนี่ยก็คือทุกขั้นตอนเสร็จหมดแล้ว ก็คือได้เป็น clay keychain ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันมี final นะคะ เพราะว่า final เนี่ยเราจะไปทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็คือคลิปถัดไป เราจะทำเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรสตูดิโอเล็กๆ ขนาดย่อมๆในบ้านนะคะ แล้วแบบราคาถูกมากจริงๆอะ่ะ เราก็จะทำเป็นสตูดิโอขึ้นมาเพื่อการนี้เฉพาะนะคะ เพื่อจะเอามาถ่ายรูปน้องๆกันนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ทำครั้งแรกแล้วก็อาจจะโมโมซัวๆนิดนึง แต่ว่างานออกมาคือมันสวยมากจริงๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูเป็นไอเดียนะคะ แล้วก็ดูอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของเรานะคะ ช่อง Crumble นั่นเอง อือฮึอย่าลืมติดตามเราในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น ไอ จี แล้วก็ TikTok นะคะ ถ้าใครอยากติดตามดูคลิปต่อไปก็ เจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย